สวัสดีครับ ผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวรถเฟอร์รารี่นะครับ แต่มันมีหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาเลยนะครับ นี่ครับ สามร้อยหกสิบ Spider เอฟ สี่ สามศูนย์ เอฟ วัน Super America อีโซเฟอร์รารี่ เอฟ ห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบทีละคันนะครับ คันนี้พอได้อยู่นะครับ คันนี้ก็ได้นะครับ ต่อไป เอฟ วัน นะครับ อ๋อ นี้ลานมันเสียนะครับ เดี๋ยวผมช่วยนะครับ ต่อไปซุปเปอร์อเมริกาครับ โอ้คันนี้วิ่งแรงเลยครับ ต่อต่อไปอีโซเฟอร์รารี่นะครับ อ๋อ คันนี้ก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมช่วยอีกครับ ต่อไป เอฟ ห้าสิบ ลานพอได้อยู่แต่ลานไม่เร็วพอนะครับ เดี๋ยวผมช่วยอีกครับ โอเคเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมเอาเก็บเข้าที่เดิมนะครับ โอเค โอเคต่อไปครั้งที่สอง ไปครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สี่ แล้ว ครั้งสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับ นี่คือคันสุดท้ายนะครับ จบแล้วนะครับ แล้วผมจะแนะนำให้ดูอีกรอบนะครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบ Spider นะครับ ส่วนนี่คือ เอฟ สี่ สามศูนย์ เอฟ วัน Super America อีโซเฟอร์รารี่ และ เอฟ ห้าสิบ นะครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย